การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนัดแรกกลุ่ม ซี ทีมชาติอิตาลีเปิดสนามสตาดิโอ ดิเอโก อาร์มันโด มาราโดนา เมืองเนเปิลต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา สำหรับเกมนี้เริ่มต้นแค่ สิบสาม นาที อังกฤษได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกเตะมุมฝั่งขวา บูกาโยซากาเปิดบอลไปเสาไกลให้แฮร์รี่เคนยิงด้วยขวาแต่ไปติดบล็อกแนวรับอิตาลี บอลมาเข้าทางดิแคลนไรซ์จับแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าตะข่ายไปหลังจากนั้นนาทีที่ สี่สิบสอง ผู้ตัดสินดู วี เอ อาร์ ย้อนหลัง จังหวะที่โจวานนี่ ดิลอเรนโซทำแฮนด์บอลในเขตโทษ ทำให้อังกฤษได้จุดโทษ ซึ่งเป็นแฮร์รี่เคนรับหน้าที่สังหารไม่พลาด โดยประตูนี้ทำให้เคนขึ้นเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษ ทีมเยือนนำห่าง สอง ประตูต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ต่อมาในครึ่งหลัง อิตาลีได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ ห้าสิบหกจากจังหวะที่ลอเรนโซจ่ายทะลุช่องเข้าเขตโทษให้มาเตโอเรเตกี้จับแล้วยิงด้วยขวาเข้าประตูไปทำให้เจ้าบ้านไล่มาเป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง หลังจากนั้นทั้งสองทีมยิงกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมอังกฤษบุกมาชนะอิตาลี สอง ประตูต่อหนึ่ง เก็บแต้มประเดิมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกได้สำเร็จ หลังจากจบเกมแกเรต เซาเกตกุนซือทัพสิงโตคำรามกล่าวว่า เราควบคุมเกมในครึ่งแรกได้อย่างยอดเยี่ยม เราน่าจะปิดเกมได้ สกอร์มันควรจะเป็น สาม ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก ส่วนเคนเขาเป็นนักเตะที่พิเศษมากทำลายสถิตินี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเขา ทางด้านโรแบร์โต มันชินี นายทัพใหญ่อัสซูรีเปิดเผยว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยาก เราเสียประตูไปก่อนถึง สอง ลูก แน่นอนว่าเราได้ผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง แต่เส้นทางรอบคัดเลือกยังอีกยาวไกล